มารวยลงน้ำแล้ว มารวย
ไปยกยก
มารวยร้อน
ยกสะดุ้ง
ทำไมกล้าลงเล่นน้ำ
มากล้านั่งลงอยู่แล้วมัน
<laughs> ไป
เฮ้ยมุดแล้ว
ไปมุดน้ำมุดน้ำเร็วๆ มุดน้ำเร็วๆรูปรอลง บักรอลง
ฮึบฮึบฮึบ
บักรอลงเร็วๆว้ายว้าย
ฮึบ ว้ายหมาเล่นน้ำ
ขี้ร้อนมันขี้ร้อน ขี้ร้อนมันขี้ร้อนขี้ร้อน มุดน้ำเร็วๆดำน้ำเร็วๆขึ้นเรื่อยๆเร็วๆ ว่ามันปลาบ่เนี่ย ม้วนน้ำม้วนหนังเนี่ย <laughs> มีความสุขมีความสุขมีความสุข มาเลย มุดน้ำหน่อย บักรอบักรอเอาแสนหน่อยมาเนี่ย แสนหน่อยมาเนี่ย แสนหน่อยลงน้ำ กลางวันแสกๆ มาก็ลงน้ำอีกแล้ว ทำไมอาบน้ำเร็วจัง วันนี้กี่รอบแล้วตอนเช้าก็ไปเล่นน้ำหนอง เล่นน้ำสระน้ำ อาบน้ำแล้วตื่นมาก็อาบน้ำอีก อ่า